จักรลาเจียนทำงานยังไง แล้วก็ดียังไง ย้ำก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นราเจียนออโต้นะ ยกตีนผีตัดได้อัตโนมัติพร้อมเจียนขอบผ้าในตัวนะครับ กดส้นเท้ายกตีนผี ป้อนชิ้นงานเข้าไปครับนะครับ คนลาก็มือใหม่นะ นี่ครับป้อนชิ้นงานเข้าไปนะ นี่ก็ ไปได้เลยครับนี่นะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับสำหรับตัวเรื่องฝีเข็มอ่ะพลิกกลับมาเห็นไหม ผมมือใหม่นะย้ำนะครับผมมือใหม่นะครับนี่เห็นไหมนะครับ นี่ขณะผมมือใหม่นะ ยังเจียนขอบเสมอนะครับเท่ากัน ทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับทุกฝีเข็มเลย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับ ผมยังทำได้นะครับท่านก็ต้องทำได้นะเชื่อผมนะครับเพราะผมก็ใหม่เหมือนกันนะครับจากออโต้จากดีๆรุ่นใหม่ๆนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในโรงงานนะครับ ใช้งานเป็นร้านเล็กๆเป็นโรงงานเล็กๆนะครับหรือเอาไปใช้งานส่วนตัวยังได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมมาลองดูให้ใหม่นะ กดส้นเท้าเนี่ย นะครับเห็นไหมกดส้นเท้ายกตีนผีนะครับนี่แล้วก็ป้อนสามารถที่จะป้อนชิ้นงานเข้าไปได้เลย ปุ๊บนะ แล้วก็ชิ้นงานด้านล่างเนี่ยก็คือตัว พับด้านล่างก็คือเขาจะมีตัวกั้นกะระยะมาให้นะครับ แล้วก็สามารถจับนะครับแล้วก็ เหยียบนะครับเหยียบไปอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วมือใหม่หลายๆท่านนะมีปัญหาเรื่องการเอาชิ้นงานออกนะครับตอนจบนะตัวนี้เป็นระบบออโต้นะครับกดส้นเท้าลงนะ สั่งตัดได้นี่ดึงชิ้นงานได้เลยเห็นไหมง่ายไหมครับนะ ง่ายไหมไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเนี่ย ตัดได้ยกตีนผีอัตโนมัติ ใช้งานง่ายๆนะครับและที่สำคัญนะตัวนี้นะครับ ระบบถังลมดูดนะ นี่เขามีสวิตช์แยกให้ต่างหากนะครับสำหรับตัวระบบถังลมดูดนะถังลมดูดดียังไงนะครับนั่นก็คือ เรื่องเศษผ้า เศษด้ายพวกฝุ่นพวกนี้นะครับนะก็จะหมดไปนะครับเพราะว่าเขามีพวกระบบถังลมดูดในตัวนะครับนะ สำหรับพวกลาเจียนเนี่ยยังไงก็แนะนำให้ต่อนะครับตัวนี้สามารถต่อได้ทั้งแบบถังลมดูดลักษณะแบบนี้หรือถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆมีปั๊มลมนะก็สามารถต่อ ระบบปั๊มลม เข้ากับตัวระบบจักรได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเราเป็นโรงงานเล็กๆนะครับหรือเป็นร้านเล็กๆหรือไปใช้ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำไซส์นี้เลยนะครับราคาไม่สูงใช้งานง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันนะ เราสามารถปรับแรงลมได้นะครับนะให้ดูดแรง ดูดเบาแค่ไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ โดยการหมุนปุ่ม volume แค่นั้นเองนะ SHUNFA SF 664-35BB นะ ผมแนะนำสำหรับทุกท่านนะที่เอาไป ผลิตเสื้อยืดเสื้อกีฬาเสื้อพิมพ์ลายนะแนะนำจากใจเลยนะที่สำคัญก็คือลดการใช้ทักษะของผู้เย็บลง นะครับลดการใช้ทักษะของผู้เย็บลง SHUNFA SF 664-35BB